I thought you were supposed to be my friend! Was that before or after you told me to f yourself? Tell her you lied! You're the
Whoa, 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 hey, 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 cool it down, dude. This isn't gonna get us anywhere.
Kinda like your startup company. Kyle just hit Clyde! Get it!
โคนิจิวะนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวละครที่มีชื่อว่า Clyde โดโนแวนกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ Clyde นะครับมอสกิโตหรือว่ามนุษย์ยุงนะครับบางคนจะจำสลับกับสแตนนะครับจะเรียกเขาว่าเป็นเด็กดีได้ไหมก็เรียกได้ไม่เต็มปากนะครับเขาเป็นคนที่ค่อนข้างหลงตัวเองนะครับแล้วก็เป็นเด็กที่โดนชักจูงง่ายนะครับส่วนนิสัยของเขานะครับเรียกได้ว่าเขาก็เป็นคนที่ขี้ร้องขี้แยระดับหนึ่งเลยนะครับแต่การร้องไห้ก็ถือว่าจัดเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของเขานะครับแต่ถ้าให้เลือกว่าเสียงร้องไห้ตัวละครไหนกวนตีนสุดสำหรับผมเรื่องนี้ผมให้เอริกเป็นที่หนึ่งนะครับแล้วก็ใครที่สงสัยนะครับว่าบ้านเขาทำธุรกิจอะไรนะครับพ่อเขาเป็นเจ้าของร้านรองเท้านะครับส่วนเพื่อนสนิทของเขานะครับก็มีเครกมีจิมมี่แล้วก็มีโทเค็นนะครับแก๊งของ Clyde นะครับเรียกได้ว่าเล่นกันตามประสาเด็กธรรมดานะครับส่วนจุดอ่อนของเขาก็เป็นเรื่องผู้หญิงนะครับเขาเป็นเด็กประถมไม่กี่คนนะครับที่ชอบอ่านนิตยสารเพย์บอยเหมือนเคนนี่แล้วเขาก็เป็นเด็กที่มีแฟนแล้วด้วยนะครับแฟนของเขามีชื่อว่าลิซ่านะครับแล้วเขาก็มีพี่สาวคนหนึ่งนะครับแต่ไม่มีบทบาทอะไรมากนะครับก็โอเคครับเกริ่นเรื่องเขามาเยอะแล้วมาดูวีรกรรมของเขากันดีกว่านะครับข้อที่หนึ่งนะครับปล้นเรือยอชต์เห็นขี้ร้องแบบนี้แต่ว่าปล้นเรือยอชต์สำเร็จมาแล้วนะครับส่วนเนื้อหาในตอนนี้นะครับเอริกได้ชวนเพื่อนๆไปที่โซมาเลียนะครับเพื่อไปเป็นโจรสลัดกันนะครับพอไปถึงโซมาเลียนะครับพวกโจรสลัดก็จับพวกเด็กๆไปเรียกค่าไถ่นะครับแต่ด้วยความที่พวกโจรสลัดมันไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนะครับทำให้พวกเด็กๆไม่รู้ตัวนะครับว่าโดนเรียกค่าไถ่อยู่พอคนบนเรือเห็นว่ามีเด็กถูกจับเป็นตัวประกันนะครับเขาก็ยอมจ่ายเงินให้พอจ่ายเงินให้ปุ๊บพวกเอริกขึ้นเรือก็จัดการปล้นเลยครับตอนแรกก็เหมือนว่ากัปตันกับลูกเรือจะไม่ยอมนะครับเควินนะครับชัก lightsaber ออกมานะครับแล้วพวกกัปตันกับลูกเรือก็เสือกกลัวซะงั้นครับแต่ที่ฮานะครับ Clyde นะครับก่อนจะมาปล้นก็ร้องไห้มาก่อนนะครับต้องให้ไอตบเรียกสตินะครับทั้งที่ไอเป็นแค่เด็กอนุบาลแท้ๆไปที่ข้อต่อไปเลยนะครับข้อที่สองนะครับทำให้แม่ตัวเองเสียชีวิตแต่เรียกได้ว่าเป็นอุบัติเหตุก็ได้นะครับส่วนเนื้อหาในตอนนี้นะครับ Clyde นะครับเวลาเข้าไปชิงช่องนะครับเขายกฝารองขึ้นนะครับแต่ปัญหามันเกิดที่เวลาเขาชิงช่องเสร็จนะครับเขาไม่ได้ยกฝารองลงนะครับแต่แม่เขาก็เตือนเขาเสมอนะครับว่าเวลาชิงช่องเสร็จแล้วให้เอาฝาลงด้วยเพราะว่าเวลาคนที่มาใช้ต่ออาจจะนั่งบนโถส้วมแล้วก็หล่นลงไปได้นะครับแต่ว่า Clyde นะครับก็ไม่ได้สนใจคำเตือนของแม่นะครับเพราะเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระนะครับแต่ผลสุดท้ายคือแม่เขาตกลงไปในโถส้วมซะงั้นครับแถมที่เจ็บนะครับเขาต้องมาดูแม่เขาตายทรมานต่อหน้าต่อตาตอนกดชักโครกนะครับคือตอนกดชักโครกนะครับเครื่องในอะไรก็โดนดูดออกไปหมดเลยครับนี่นะครับที่เขาเรียกว่าตายคาโถส้วมของจริงนะครับแต่ขนาดแม่ตายต่อหน้าต่อตาเพราะความผิดเขานะครับเวลาเขาชิงช่องเสร็จนะครับเขาก็ยังไม่ยอมยกฝารองลงอยู่ดีนะครับแต่ถ้าจะเอากฎนี้มาใช้บ้านเรานะครับบ้านเราเวลาชิงช่องไม่ยกฝารองขึ้นซะด้วยซ้ำครับอย่าพูดถึงเรื่องเอาลงเลยครับข้อที่สามนะครับเป็นโรคเหาแต่ไม่ยอมรับส่วนเนื้อหาในตอนนี้นะครับ Clyde นะครับได้รู้ตัวนะครับว่าตัวเองเป็นโรคเหานะครับเผื่อบางคนที่ไม่รู้จักโรคเหานะครับโรคเหาก็เป็นโรคที่ จะมีแมลงมาอยู่บนศีรษะเราเนี่ยนะครับแต่ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเป็นมากกว่าผู้ชายนะครับเพราะผู้ชายผมจะสั้นกว่านะครับทำให้มันเจอง่ายกว่านะครับก็เนื้อหาในตอนนี้นะครับ Clyde นะครับรู้ตัวว่าตัวเองเป็นโรคเหานะครับแต่ไม่กล้ายอมรับต่อเพื่อนๆนะครับเพราะว่าไอ้เรื่องนี้มันก็อย่าว่าแต่บ้านเขาเลยครับบ้านเราถ้าเพื่อนในห้องรู้ว่าใครเป็นเหานะครับเมื่อก่อนก็โดนล้อกันพักนึงนะครับแต่สาเหตุที่ Clyde ไม่กล้ายอมรับต่อหน้าเพื่อนๆเพราะว่าทุกคนในห้องนะครับมีความเชื่อว่าคนที่เป็นโรคเหาต้องเป็นคนจนนะครับทำให้เขาอับอายถึงขั้นตอนไปหาหมอนะครับมีเด็กคนหนึ่งถามนะครับว่ามาหาหมอเป็นอะไรเขาถึงขั้นโกหกนะครับว่าตัวเองเป็นโรคเอดส์คือแม่งทนความอับอายการเป็นโรคเหาไม่ได้นะครับยอมบอกเป็นโรคเอดส์ดีกว่าคือแม่งอันไหนมันน่าอายกว่ากันครับข้อที่สี่นะครับใช้เด็กทารกหาเงินส่วนข้อนี้นะครับผมเคยพูดไปในประวัติของเครกแล้วนะครับส่วนเนื้อหาในตอนนี้นะครับ Clyde เอริกเครกแล้วก็บัตเตอร์นะครับได้เอาเด็กทารกที่เกิดจากแม่ติดยานะครับติด crack คือเด็กพวกนี้จะเกิดมาไม่สมประกอบก็เพราะว่าตอนท้องอยู่นะครับแม่เล่นยาเล่น crack หนักเกินนะครับเอริกก็เลยได้ความคิดนะครับถ้าเอาเด็กพวกนี้มาออกกล้องต้องมีคนสนใจอยากดูเยอะแน่นอนแต่เอริกยังเอา crack มาล่อเด็กทารกด้วยนะครับเป็นตอนที่เราจะได้เห็น moment Clyde กับเค้กคู่กันนะครับถ้าให้เปรียบเทียบกับเค้กนะครับว่าใครเร็วกว่ากันนะครับ Clyde น่าจะเร็วกว่าเยอะครับข้อที่ห้านะครับผมจะพูดแบบรวมๆนะครับ Clyde นะครับสรุปแล้วเขาเป็นเด็กที่หลงตัวเองนะครับอ่านหนังสือโป๊ตั้งแต่เด็กแล้วก็เคยพูดทำร้ายจิตใจ Clyde เรื่องหน้าตาด้วยนะครับแล้วก็เคยชกกับพวก Clyde เอริกสแตนที่โรงอาหารด้วยนะครับแต่เราก็ได้เห็น moment ฮาๆแทนนะครับ Clyde นะครับชกกับ Clyde นะครับส่วนสาเหตุที่ชกกันนะครับสแตนขอเลิกกับเวนดี้นะครับแล้ว Clyde นะครับไปบอกเวนดี้ว่าที่สแตนบอกเลิกก็เพราะตอนนี้สแตนได้มั่วสาวอยู่นะครับคือก็ไปนินทาต่อหน้าอดีตแฟนเพื่อนนะครับไม่รู้ว่าเขาหวังอะไรกับเวนดี้หรือเปล่านะครับแล้วเขาก็เป็นคนที่ลุ่มหลงในรูปลักษณ์ภายนอกมากครับเพราะว่าแฟนของเขานะครับในรูปโปรไฟล์สวยมากครับแต่ตัวจริงไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับแต่เขาก็ยังเดินภูมิใจนะครับว่าแฟนกูสวยนะเว้ยก็โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับประวัติวีรกรรมของ Clyde นะครับถ้าให้ระดับความเร็วของเขานะครับหนึ่งถึงสิบนะครับผมจะให้อยู่ที่เจ็ดแต้มนะครับแต่ถ้าจะให้เทียบกับแก๊งเด็กเปรตในตำนานนะครับ Clyde ยังต้องตามอีกเยอะครับก็โอเคครับเราก็มาเข้าช่วง fan art กันนะครับเราก็มาเริ่มกันที่คนแรกนะครับคุณลักกี้ เอ ยู นะครับจากคลิปที่แล้วภาพไม่ขึ้นนะครับก็แบบที่ผมพูดไว้คลิปที่แล้วนะครับเป็นภาพโดนหยิกแก้มนะครับซึ่งก็ดูน่ารักมากนะครับคิคุอาโนเนะดีนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับคุณลักกี้ เอ ยู คนต่อไปก็คือคุณผมนี่อย่างง่วงเลยนะครับก็ส่งมาสองภาพนะครับเป็นภาพ Clyde กับสแตนถือไม้นะครับแล้วก็พูดว่ามันฆ่าเคนนี่นะครับส่วนอีกภาพนึงก็น่าจะเป็นงานศพของเคนนี่กับสแตนนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับคนต่อมาก็คือคุณโดโซนะครับก็เป็นภาพผมยืนคู่กับเคนนี่นะครับแต่ว่ามันค่อนข้างมืดไปหน่อยนะครับแต่ก็วาดใส่กระดาษมาให้นะครับขอบคุณมากนะครับคนต่อมาก็คือคุณอยากกระโดดถีบหน้าแฟนเธอนะครับก็เป็นรูปอวตารผมกำลังอุ้มสแตนอย่างอ่อนโยนนะครับก็ดูน่ารักดีนะครับภาพนี้แต่ดูเหมือนสแตนจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับคนต่อมานะครับคุณเนโกะซีเฮดนะครับก็เป็นภาพผมในเวอร์ชั่นผู้หญิงนะครับก็ออกทรงโตนิดๆนะครับแล้วก็ มีเคนนี่นะครับที่แอบมองมาในสายตาที่แบบตาแดงมาเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ คนต่อมานะครับก็คือคุณอันเดอะแคทไทยนะครับ ก็เป็นรูปอวตารผมกำลังยิ้มแล้วก็ถือชาไข่มุกอยู่นะครับ ก็ถือว่าสวยมากครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ไปที่คนต่อไปเลยนะครับ คุณขนมน่ารักจังนะครับ ก็เป็นภาพผมกับสแตนและก็เคนนี่นะครับกำลังลูบหัวมิสเตอร์แม็กกี้อยู่หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเคนนี่ยิ้มเห็นปากเลยนะครับ ภาพนี้ก็ถือว่าน่ารักดีครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ คนต่อมานะครับ คุณ ที ซี จี ซี เอช นะครับ ก็เป็นลายเส้นที่ดูน่ารักดีนะครับ ดูหน้ากลมๆเหมือนแมวน้ำนะครับ แล้วก็ตัวข้างๆไม่รู้เป็นตัวอะไรนะครับ แต่ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ คนต่อมานะครับ คุณเทลอิงเอ็นเจนะครับ คราวนี้มาในรูปแบบเป็นลายเส้นเหมือนเอาเส้นด้ายมาวาง เอ้ยไม่ใช่เส้นด้ายนะครับ หรือว่าเส้นไหมพรมอะไรประมาณนั้นนะครับ มาเรียงนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ไปที่คนต่อไปเลยนะครับ คุณกันเบอโรนสายอินนะครับ ก็คราวนี้มาในรูปแบบเป็นภาพวาดสีน้ำมันไหม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็ขอบคุณมากนะครับ คนต่อมาก็คือคุณวิตตี้เดอะบอมนะครับ ก็คราวนี้มาในรูปแบบ Good Angel กับ Evil Angel นะครับ แล้วก็มีผมยืนอยู่ตรงกลางที่เหมือนว่ากำลังจะตกใจนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ คุณวิตตี้ คนต่อไปนะครับ คุณ ยู ดับเบิลยู กายนะครับ ก็ภาพนี้นะครับมันทำให้ผมนึกถึงการ์ตูนเรื่องไอ้รหัสลับเด็กเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นมือคนจริงนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายนะครับ คุณคิงสกายเอิร์ธนะครับ ก็เป็นภาพผมใส่แว่นนะครับ แต่ตอนผมมองภาพนี้ผมดูเหมือนพระเอกจากเกมเพโซนาเลยนะครับ ก็โอเคครับ ครบทุกคนแล้วนะครับ ของคนที่ส่งมาภายในวันที่ สิบห้า นะครับ คนที่ส่งมาหลังจากนั้นก็จะอยู่ในคลิปต่อไปนะครับ ก็โอเคครับ ไว้เจอกันวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
Don't forget to like and subscribe.